ส่วนข่าวนี้นะคะทำเอาคนเป็นพ่อนี่ยิ้มออกเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือนะคะที่ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของลูกๆนะคะคนแรกนั่นก็คือน้องเซย่าลูกสาวนั่นเองที่ป่วยเป็นไทรอยด์ค่ะแล้วก็ลูกชายคนเล็กน้องโรเตอร์ด้วยนะคะที่มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกเขาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้อาการของลูกๆดีขึ้นแล้วค่ะ ต้องส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อพีททองเจือนะคะที่คอยดูแลภรรยาแล้วก็ลูกๆเป็นอย่างดีเลยค่ะแม้ช่วงปีนี้จะต้องเผชิญกับมรสุมคอย support ความรู้สึกของทุกคนในบ้านนะคะเพราะว่าลูกๆเนี่ยป่วยค่ะล่าสุดพ่อพีทได้เผยถึงอาการป่วยของลูกชายคนเล็กน้องโรเตอร์นะคะที่บาดเจ็บสะโพกเคลื่อนจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะแล้วก็ลูกสาวคนโตน้องเซย่าที่เป็นไทรอยด์ด้วยนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับทั้งคู่เลยค่ะส่วนของลูกชายเนี่ยเดินได้ปกติแต่ว่ายังเล่นกีฬาหนักๆไม่ค่อยได้นะคะขณะที่อาการของลูกสาวคนโตน้องเซย่าตอนนี้น้ำหนักลดลงมาแล้วค่ะซึ่งก็ใช้วิธีรักษาด้วยการทานยาเพื่อควบคุมไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็หวังอยากจะรักษาให้หายขาดค่ะส่วนตัวเองเนี่ยก็ใจสู้คอยเป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะคะแล้วก็มองว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการฟาดเคราะห์ไปค่ะ
ก็ดีขึ้นครับ เดินได้ปกติแต่ว่ายังยังเล่นหนักๆไม่ค่อยได้ ตอนนี้สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค ตอนนี้แค่ใช้เวลาอย่างเดียวครับ ก็ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องจัดกระดูกแล้วก็กายภาพบำบัดช่วยเซย่าก็ดีขึ้น ก็น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ แต่ว่ายังยังทานยาอยู่ ท้าทายมากกว่าในความเป็นพ่อเป็นแม่คือ เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่อยู่ในกราฟปกติกราฟก็จะขึ้นสุดๆ แล้วก็ลงสุดๆไปเลย มันไม่มีทางที่จะมีความสุขตลอดหรอก แต่เราก็ประคองกันไป คนไหนมีปัญหาก็หันไปช่วยกันโฟกัสคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากจะบอกเขาว่าวันนี้มันไม่ใช่วันสุดท้ายของของของโลกใบนี้ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้อง move on ต่อไป แล้วต้อง move on ให้เร็วด้วย ล้มได้แต่ต้องรีบลุกก็บอกเขาอย่างนี้